ฮัลโหล สวัสดี ปีใหม่มากี่วันแล้ว20โอ้ยทำไมมันเร็วนัก ทำไมมันเร็วแท้ ยังหายใจไม่ได้ถึง3 หนเลย <laughs> มา20 วันแล้ว ชีวิตของคนเรานี่ หลวงพ่อเทศ ที่งานศพ โยมทับทิม ที่2 วันที่ผ่านมา <coughs> โยมทับทิม เขาเป็นลูกสุดท้อง ของโยมเถาโยมมา ที่เขาถวายที่ดินสร้างวัด ธรรมมงคลนี่ ถ้าหากว่า นายเถานางบุญมา ไม่ได้ถวายที่ดิน วัดธรรมมงคลก็เกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อวัดธรรมมงคลเกิดขึ้นไม่ได้ หลวงพ่อก็มายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ วัดธรรมมงคลนี่สร้างมาตั้งแต่06นี่เขาก็50 ปีผ่านแล้ว คนอายุ50 ปีนี่เท่าไหร่นะ หน้าตาเป็นขนาดไหนไม่รู้นะ <laughs> ก็นาน แต่ว่าอย่างหลวงพ่อเนี่ย อายุ94 ปี ความชราภาพต่างๆมันก็เกิดขึ้น เหมือนกันกับ ต้นไม้ หรือว่าบ้านเรือน นานเข้ามันก็ชำรุดทรุดโทรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความดีเท่านั้นที่ไม่ตาย อายุไขของคนเรามันก็ตายไปตามกาลตามเวลา เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีชีวิตอยู่ ขอให้ พากันอธิษฐานว่า มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เวลาทำบุญทำทาน เราก็อธิษฐานว่า ขอให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ถ้าอย่าไปว่า ขอให้สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา แปลว่า ขอให้ข้าพเจ้าบรรลุธรรม อย่างง่ายๆ ทีนี้บางทีบางคนเนี่ย ไม่รู้จักบุญจักบาป แล้วก็ เวลาเราไปเสวย กรรมแล้วมันก็ลำบากมาก แต่คนที่รู้จักบุญจักบาป แล้วก็ไปเสวยบุญมันก็เป็นสุข ลองเปรียบเทียบ สองคนดูว่า อันไหนมันจะ เราจะเลือกเอา สองคนก็คือที่หลวงพ่อ เคยเล่าให้ฟังเรื่อยๆแต่ว่า วันนี้ก็จะทวนความจำซะหน่อย ว่า มันมีสองคนพี่น้อง เขาไปทำสวนอ้อย ในวันนั้นน้องได้ไปที่สวนอ้อยตัดต้นอ้อยมา ต้นอ้อยในสมัยนั้นไม่ต้องไปใช้เครื่องหีบเหมือนอย่างเดี๋ยวนี้ พอตัดโคนแล้วก็ตัดปลายน้ำก็ไหลออกเอง คนนั้น จึงได้ตัดต้นอ้อยสองต้น ต้นหนึ่ง สำหรับตัวเราเองต้นหนึ่งสำหรับพี่ชาย เพราะเขารักกันมากสองคนพี่น้อง แล้วพอมาถึงระหว่างทาง ก็มาเจอพระโดยมากพระไม่ค่อยจะมีสมัยนั้น <coughs> พอเจอแล้วก็ศรัทธา เอาต้นอ้อยนี่ถวาย พระปัจเจกโพธิ พอเอาต้นอ้อยถวายแล้ว ก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเถิดพระเจ้าข้า แล้วทีนี้ก็คิดถึงพี่ชาย เขาก็คงหาโอกาสทำบุญไม่ได้เลยทำบุญแทนพี่ชายซะ ก็เอาต้นอ้อยต้นสิทธิ์ต้นของพี่ชายนะเอาให้ ถวายพระปัจเจกโพธิ พอเวลากลับมาแล้วก็บอกว่าพี่ฉัน ถวายต้นอ้อยของพี่ให้กับพระปัจเจกพุทธแล้วอธิษฐานเอาเถอะ พี่เขาไม่อธิษฐานมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เขาอธิษฐานนิพพานสมบัติเลย บอกว่าไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้ให้มันยาวแล้วขอข้าพเจ้าได้เห็นธรรมที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นเถอะ ทั้งสองพี่น้องต่างคนต่างก็ตายไป มาเกิดทันพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ แล้วก็คนที่อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ก็คือว่าถึงแม้ว่าจะเวียนว่ายตายเกิดก็ขออย่าให้มันยากจนเลย ก็ ความหมายก็เป็นอย่างนั้น น้องชายก็เลยมาเกิดเป็นเศรษฐี พี่ชาย ไม่ได้เป็นเศรษฐีหรอก แต่ว่าพอไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าได้สำเร็จก็บวชไปเลย น้องชายก็เลยเป็นเศรษฐีสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้า หมดเงินไป450 ล้าน ถวายเสร็จแล้วก็มาสร้างศาลา ศาลาใหญ่นะ ศาลานั่นจุคนเป็นพัน หมดไปอีก250 ล้าน พอศาลาเสร็จแล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้ามา นิมนต์พระพุทธเจ้ามาแล้วก็ เอามา เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วก็มา สวดมนต์ฉลองอย่างเนี้ย แล้วก็ พระพุทธเจ้าอาราธนาพระพุทธเจ้าให้แสดงธรรม ทีนี้เศรษฐีเขามีเพชรเม็ดหนึ่ง มันราคา200 ล้าน เอาติดกัณฑ์เทศน์ ทีนี้ไอ้โจรเนี่ยมันฉลาดมันก็นุ่งขาวห่มขาวบวชเป็นจีพระขาว แต่แท้ที่จริงมันไม่ได้บวชหรอกมันจะคอย ขโมยเอาเพชรเม็ดนั้น ที่ เศรษฐีกำลังเอาไปติดมันก็นุ่งขาวห่มขาวไปกับเขา มันก็เวลามันนั่งมันก็ขยับไปขยับไปขยับไปที่กัณฑ์เทศนะ แต่เศรษฐีก็เห็น มันกำลังจะไปเอาเพชรเม็ดนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นก็ถามเศรษฐีว่า เศรษฐีเสียดายไหมเพชรเม็ดนั้นน่ะ บอกว่าไม่เสียดายไม่เสียดายก็ให้มันไปเถอะ ไอ้หมอนั่นก็เลยได้เพชรเม็ดนั้นไป ทีนี้ใน เศรษฐีเนี่ยก็เกิดมาเป็นเศรษฐีจนกระทั่ง พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย มาตรัสรู้ก็มาเป็นเศรษฐีมีปราสาทเป็นเพชรเป็นพลอยโอ้รวยมาก แล้วก็ได้มาฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็สำเร็จไปนี่คือว่าสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ด้วยความมีความสุขทุกภพทุกชาติอย่างนี้ แล้วก็จะมากล่าวถึงอีกคนหนึ่งที่ว่า เป็นทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา แต่ได้บรรลุเหมือนกันแต่ว่าทุกข์ยากลำบากจริงๆคือ ผู้หญิงคนนี้เขาจะเป็นลูกสาวเศรษฐี เศรษฐีในเมืองนั้นก็เรียกว่ามีเงินหลายพันล้าน แล้วก็ มี พี่ชายแล้วก็ลูกสาวแล้วก็ตัวเป็นน้องสาว ทีนี้เศรษฐีเขาก็หวงลูกสาวเขาไม่ให้ออกไปไหน เขากลัวจะลูกสาวเขาจะลำบาก เขาก็เลยให้ลูกสาวเขาอยู่สร้างปราสาท7 ชั้นนะแต่ให้อยู่ชั้นที่7ชั้นที่6ที่5ก็ไม่ให้อยู่ให้อยู่ชั้นที่7เลย ทีนี้เมื่อมันอยู่เปล่าเปลี่ยวอย่างนั้นมันมาเกิดรักกับคนใช้คนใช้เป็นผู้ชาย ก็เลยมารักก็ได้เสียกันก็กลัวพ่อแม่จะเอ็ดเอา ก็เลยฉวยเงินได้พอสมควรหนีไปทั้งกลางคืน ออกจากบ้านไป เมื่อออกจากบ้านไปแล้วก็ ไปมีลูก คนหนึ่ง พอที่จะ ต่อแตะ เดินได้ก็พอดีตั้งท้องมาคนที่สอง ก็มาคิดถึงว่าพ่อแม่เราก็เป็นเศรษฐีเราจะมานั่งอดอยากอยู่อย่างนี้ได้ยังไง เธอก็เลยชวนสามีบอกว่าไปเถอะไปขอขมาโทษซะ แล้วก็ สองคนผัวเมียก็เดินทางกลับมา พอเดินทางกลับมาระหว่างทางนี่มันก็ปวดท้อง มันจะคลอดแล้ว ทางผัวก็เลย บอกว่า เดี๋ยวจะไปตัดหญ้าคาคือฝนพอดีฝนตกพอดี ก็เลยไปตัดเอาหญ้าคามาเพื่อที่จะมากันฝน เข้าไปตัดก็ไปเหยียบงูเห่าตายจ้อย แล้วก็ลูกก็คลอดออกมา โดยไม่รู้จะทำยังไง ก็เป็นคนขึ้นมา เป็นคนขึ้นมาทีนี้ไปดูตื่นเช้าขึ้นมาไปดูผัวอ้าวตายซะแล้ว ก็เลยอุ้มลูกคนที่เกิดคืนนั้นแล้วก็เด็กที่เดินต่อแต่ลูกอีกคนหนึ่งก็เดินตามมา มาก็จะมาข้ามแม่น้ำแม่น้ำมันก็ไม่ลึกเกินไปแต่ว่าก็เคียงเกือบคอเนี่ย จะเอาไปทีเดียวสองคนเนี่ยเอาไปไม่ได้ ก็เลยให้ลูกคนที่เดินได้นั้นอยู่ฝั่งหนึ่ง แล้วก็อุ้มลูกที่เกิดในคืนนั้นเอาไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็เลยเอาไปถึงฝั่งนู้นก็เอาไปวางไว้เสร็จแล้วก็เดินมากลาง แม่น้ำพอถึงกลางแม่น้ำแล้วอีเหยี่ยวมันก็เข้ามา มันจะมากินลูกคนที่เกิดคืนนั้น แม่ก็จะไล่อีเหยี่ยวก็คาบเอาไปแล้วไล่เท่าไหร่ไล่ไม่ทัน ทีนี้ไอ้ลูกคนที่เดินได้เนี่ยก็นึกว่าแม่เรียกก็เลยเดินลงมาลงน้ำตายเรียกว่าเรียบร้อย ทั้ง ลูกทั้งสองคนตายเรียบร้อยผัวก็ตายก็เดินคนเดียวกลับมาบ้าน นะทีนี้ในวันนั้นนะมันเกิดเขาเรียกว่าพายุทอร์นาโด มันเข้ามาที่เมืองนั้น พัดเอาบ้านเศรษฐี พังเกลี้ยงเลยแล้วก็ พ่อแม่พี่ชาย ออกไม่ทัน ถูกบ้านทับตายหมด พอกลับไปถึงบ้านไปดูบอกว่าที่ไหนได้ตายหมดบ้านเบิ้ลพังเกลี้ยง แล้วก็เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนางก็เสียสติหมดสติ แก้ผ้าเดินทงเตงแล้วทีนี้ พอแก้ผ้าเดินทงเตงมาก็ไปเจอ พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ พระพุทธเจ้าก็แสดง ธรรมอยู่ แล้วก็ นางก็เดินไปแก้ผ้าเทอทะล่าเข้าไปพวกชาวพวกฟังเทศเหมือนอย่างโยมอย่างเงี้ย ว่าจะไล่ก้อนดินคนละก้อนช่วยกันวิ่งไล่มันก็วิ่งหนี ในขณะนั้นพระพุทธเจ้าเล็งญาณดูโอ้นี่มันมีนิสัยวาสนา บอกว่าหยุดหยุดไปเรียกมันมาฟังเทศซะ พอว่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นมันก็ได้สติมันแก้ผ้าไม่รู้ทำไง พวกนี้ก็เลยหาผ้านุ่งให้มัน เสร็จแล้วมันก็ มานั่งฟังเทศ พอฟังเทศเสร็จแล้วโอ้ทำไปทำมาได้สำเร็จเป็นพระโสดาก็หมายความว่าเป็นอริยะบุคคลขั้นต้น นางก็ไม่มีทางอื่นนอกจากว่าจะบวชเป็นนางภิกษุณี พระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้บวชเป็นนางภิกษุณี พอบวชเป็นนางภิกษุณีแล้ว พวกนางภิกษุณีทั้งหลายก็เห็นว่า ผู้หญิงคนนี้มันสิ้นเนื้อประดาตัวหมดแล้ว พ่อแม่พี่น้องทรัพย์สินสมบัติละลายเกลี้ยงแล้ว มันจะมาอาศัยผ้าเหลืองอยู่ก็เลยทำให้มันเป็นคน ทำให้ภิกษุณีเป็นคนใช้ ให้ต้มน้ำบ้างใช้ให้ซักผ้าบ้าง ใช้ให้ถู กุฏิบ้างใช้ให้กวาดวัดบ้างใช้หมด ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หยุดไม่ได้อยู่แล้วภิกษุณีตั้ง100 200มาใช้คนคนเดียว นางก็อดรนทนเพราะว่า ได้สำเร็จแล้วคนที่ได้สำเร็จแล้วนี่เขาจะมีความอดทน ต่อสู้ ในวันหนึ่งนั้น นางจึงได้ มานั่งก่อไฟเสร็จแล้วก็ ต้มน้ำ เพราะว่าไม่มีเครื่องต้มน้ำไฟฟ้าเหมือนสมัยนี้ก็ต้องก่อไฟต้มน้ำ แล้วก็ลองคิดดูซิว่าคนเดียวเนี่ยต้มน้ำให้คนต้องเป็นร้อยเนี่ยมันกี่ปี๊บแล้วก็ทำคนเดียวด้วย วันหนึ่งเธอก็เลยนั่งพอ ก่อไฟเสร็จแล้ว ไฟมันก็ดับ เธอก็เลยมาคิดถึงตัวได้ว่าโอ้ คนเรานี่เกิดมาแล้วมันก็แก่ๆแล้วก็ตายตายเลย ไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรที่เรียกว่าเป็นคุณค่าเลย ทรัพย์สินสมบัติมีตั้งไม่รู้กี่พันล้านก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ตายแล้วก็เขาเผาไฟทิ้งหมด พ่อเราก็ตายแม่เราก็ตายพี่เราก็ตายผัวเราก็ตายลูกเราก็ตาย ตัวเรามันก็ต้องตายอีกแล้วคิดเท่านั้นแหละ ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าก็เลย มาทรงแสดงธรรมเทศนาเป็นขั้นสุดท้าย ให้นางได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วในเวลาที่บวชพระพุทธเจ้าก็ตั้งชื่อให้ว่านางปะตะจารา เขาให้ชื่อว่านางปะตะจาราเป็นพระอรหันต์ พอเป็นพระอรหันต์แล้ว เธอก็ไปนั่งสมาธิ พอไปนั่งสมาธิภิกษุณี101ที่เคยใช้เขาก็ไปด่าเอา ว่าเอ้ยอีนี่ ยังไม่ไปต้มน้ำอีกเหรอ พระพุทธเจ้าเล็งพระญาณดูโอ้พวกนี้ไปด่าพระอรหันต์ไม่ได้การแล้ว พระองค์ก็เลยเสด็จไป แล้วก็ ไปตรัสบอกว่าเธอเขาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว พวกเธอทั้งหลายจงพากันเคารพเขาเถอะ นี่คือคนได้สำเร็จเหมือนกันแต่ว่าลำบาก พวกเราก็เช่นเดียวกันที่อธิบายวันนี้ต้องการอยากจะให้รู้ว่า ไอ้คนเราเนี่ย มันมีทางเลือก เราจะเลือกทางไหน เราจะเลือกว่า เราจะเอา ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญาให้มันเป็นทุกข์เป็นยากซะก่อนแล้วจึงค่อยได้สำเร็จ หรือจะเอาแบบ พี่น้องสองคนน่ะพี่น้องสองคนน่ะพี่เขาก็ อธิษฐานขอให้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ มันก็แต่ว่ามันก็อยู่เป็น มนุษย์นี่ยืดยาวไปหน่อย แต่ถ้าหากว่าอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้า จงเห็นธรรมที่พระคุณเจ้าเห็นแล้ว ถ้าเราอธิษฐานอย่างนั้นมันก็ เราก็จะไปถึงพระนิพพานเร็วขึ้น อย่างไรก็ตาม คนเรา ที่จะมีความสุขได้เนี่ย มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจของเราเนี่ยมีที่พึ่ง แล้วเราจะเป็นสุขแต่ถ้าหากว่า เรา ไม่มีใจเป็นที่พึ่ง เราจะเป็นทุกข์ เพราะที่พึ่งอยู่ที่ใจ ทีนี้การที่จะสร้างที่พึ่งให้แก่เรานั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างสมาธิให้เกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย อะไร เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ผลิตพลังจิตให้เราพลังจิตนั้น ก็จะกลายเป็นกระแสจิตกระแสจิตนั้นก็จะกลายเป็นฌาน แล้วก็ทำให้เราเกิดความสุข แล้วก็ทำให้จิตใจของเรานี่มีความมั่นคง เพราะฉะนั้นคนที่จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างสมาธิให้แก่ตนเอง ไม่ว่าใครจะทำอะไรทั้งหมดนี่ถ้าขาดสมาธิแล้วมันไม่สำเร็จ ถ้ามีสมาธิแล้วมันสำเร็จ คนที่มีสติมีปัญญาอย่างดีมากเนี่ย ทำอะไรก็ชนะเขาหมดทำอะไรก็ชนะเขาหมด อยู่มาวันหนึ่ง มันเกิดโมโหขึ้นมา ทีนี้มันยับยั้งใจไม่ได้เพราะว่าสมาธิยังไม่เข้าขั้น ก็เลยจิตใจหวั่นไหว สมาธิไม่มีพอสมาธิลดระดับพับ สติก็ลด พอสติลดระดับพระปัญญาก็ลดปัญญาที่เคยใช้ต่อสู้กับคนอื่นได้รับชัยชนะ มันก็ลดเหลือแค่ 50% มันก็ต้องแพ้เขา เพราะอะไร เพราะว่า สมาธิมันลดระดับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเด็กที่มันขาดสมาธินี่มันจะซน มันจะไม่อยู่สุขมันจะ โอ้ย จับนู่นทิ้งนี่จับนี่ทิ้งโน่น แต่ถ้าหากว่าเด็กที่มันมีสมาธิแล้วมันก็เลี้ยงง่ายอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในความที่พวกเราทั้งหลายเกิดมาเนี่ยเรามีสิทธิ ที่เราจะเลือกเอาได้ตามความประสงค์ อยู่แต่ว่าเราจะเลือกเอาทางดีหรือทางไม่ดีเท่านั้น ถ้าเราเลือกเอาทางไม่ดีเมื่อไหร่ เราก็จะต้องได้รับความทุกข์ ทุกข์อะไรทุกข์จะต้องจากนี้ไปไปเป็นเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งไม่เป็นสิ่งที่ควรจะไปเกิดแท้ๆแต่เพราะความประมาทมันก็เลยต้องไปเช่นนั้น แต่ส่วนที่ว่าเมื่อบุคคลมีสติ แล้วก็มีสมาธิ มีจิตใจที่มั่นคง กำจัดอารมณ์ต่างๆเพราะว่าสิ่งที่เป็นภัยกับสมาธิคืออารมณ์ อารมณ์นี้ก็คือมีอารมณ์ความอยากบ้างมีอารมณ์ความไม่อยากบ้าง ที่เขาเรียกว่ากิเลส เพราะฉะนั้นเรามีสติแล้วเราก็ลดระดับกิเลสเหล่านั้น ทำให้เราเกิดความสุขมีชีวิตเป็นของที่มีค่าต่อไป เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ที่หลวงพ่อแสดงมาให้เห็นอย่างนี้ เราก็ยังมีโอกาสที่จะเลือกได้ว่าเราจะเลือกชีวิตไปทางใดบ้าง เพราะว่าสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ได้อยู่เนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยงบางทีมันก็เกิดขึ้นมาบางทีมันก็หายไป บางทีก็ทุกข์บางทีก็สุข เมื่อเป็นเช่นนั้นสมาธิคือเป็นหนทางที่จะทำให้เรา เลือกได้ในทางที่ถูกต้องสวัสดี